โอ้ยสิลงมานะกับบ่ลงเดี๋ยวบาดนี้ โน่มาแม่โน่ มาแบกกระสอบ ให้มาแบกกระสอบไปไปอุ้มหมา
สบายดีปาลุง
กาโน่ของเฮา กาโน่คนสวน จำให้มันตรงๆกล่องนะ แล้วบางสั่นเขาก็ยัง
มาพอถือให้นะ
เปิดพาท้ายเนาะ
เออลงดู
เออบ่เป็นนะ สบายดีพี่น้อง
ไปกะ
มาเลิศแห้งแฟนนะนะ มามามา
เปิดได้
เปิดเป็นบอเออบ่เป็น
ไปเฮ้ย
โอ้มินี่ทราบว่าเมื่อมันฟังเหรอ
ไปเฮ้ยขึ้น
โพดโพดเนาะกระสอบเนาะ
มาที่ใจเนาะ
อีเมลก็สอบนะ เสียนครูบอล
บ่เรียนพุทธ
เรียนอยู่คูบอล
เรียน
อ๋อโหลดโดยสารนี่ก็ได้เสียนี่
ร้อยหนึงนี่
อ๋อคาราว่าเขาอร่อยหนึ่ง
หมุกหมุกขวมาลาวก็สองร้อย คุณนี่มาหมุกก็ร้อยสี่สิบ
เออ
กระหลบไปแล้วแหละ
ลบเลยค่ะ
เขาสิยากหยัง ป้าตัวอีแม่สะบะเลิศเลยใช่ไหม ไปดูข้างหน้าพ่อน้อย น้อยมาเบิ่ง
เอออยู่กล้องอยู่ข้างหลัง
โอ้ย พี่ เบิ่งแน่พูนแห่กันมาโอ้ยกระดอกกระเดี่ยวเนาะ อันนี้อร่อ
เออ
ถามใจแม่ของ
แม่
อยู่นี่แหละแม่นี่
เออ
แม่กระสอบนะพี่ มันโปรดเรือสายไฟมึงหนีอยู่แหละ
แม่นี่ว่าเอาลงมาก็ได้เอาลงมา
สายยาวกระดอก
เสือพี่เจ้า
ไปไพ่เอื่อยกับกระโถกปู
เออ แล้วแต่เขาเฮ็ดมากระเสียบเนาะมากระติกเอา
เว้ยบนนั่งยังไม่เป็นนั่งของเขา
นั่นแหละจ้ะ จ้ะ ว่ากันว่าโอ้ ก็บอกคือ กัน ว่ากันด้วย
นักจะคล้องเขาจะคล้องพายคล้องยา ขีดอันมั่นโลดผู้ได้สั่งคล้องหลายๆน่ะ ยาม ยาม
ฮะ แล้วจะห้องห้ามไหมคะ
มาปูสาดค่ะมาดาม กลับไปแต่เดือนนะก่อนนะ
ตุลาพฤศจิกาบ่
เออเดือนพฤศจิก
กลับไปวันที่ วันที่สิบ
สิบ
ที่เก้า
วันที่เก้า
เก้าพฤศจิกา กลับมาอีกทีเจ็ดมกรา
เจ็ดมกรา
สอง เดือนค่ะ
เอฟซี จะบอกว่า เที่ยวไปเที่ยวมา เอ้าบ่เที่ยวไปเที่ยวมาตำรวจก็จับข่อยแต่ว่า บาดเบิดมือนี่
มาเบิร์ดมานี่
เออเละเพราะว่าเขาให้อันหกสิบวันแมันบ่ล่ะ
<coughs>
ถ้าไปวันที่เก้ามันก็เริ่มวันที่เจ็ด
เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วเป็นหยัง
เที่ยวไปเที่ยวมามันเปลืองค่ารถจังซั่นจังซี่หั้นนะ
เออเพิ่นออกเงินให้บ่
นั่นแหละจังหวะก็เลยบอกว่าถ้าเฮาบ่มาตำรวจก็จับเฮาว่ะ บ้านเฮาเบิดเนาะ
โอ้ โอ้เจ็บก้นดิ มาเด้อเนาะ
ใส่รถค่ะ
นอมากิน
อืมมันเป็นช็อกโกแลตแกงละลายบ่เลยนะ
ของฝากเหรอ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตปะแตงเนี่ยนี่นะ
จากประเทศใดนะ
เอ่อ
เราอยู่สเกาะ
อย่างเยอรมัน
เออเยอรมัน
แม่เอ้ยนี่แหละ
พี่แตงขอบคุณมากเด้อ
ขอบคุณคุณแม่คนสวยนะ
คนละก้อนละก้อนไม่ได้ของฝากลูก <laughs>
ชานม
ชานมก็ดีใจ
ชานมอย่าไปชานม
นี่วันละลายวันละบ่จ้าอีแม่
บ่ไล่จ้ะ
อื ม
มาพม่ามืออากาศร้อน
แม่น
เฮ้ยเอิ้นเอาลูกในบ้านนี่
นี่มาแม่
มันคือหอยนั่นเองค่ะ
นี่มานะ
ประเทศ
อีไอ้มึงบอกกินหอย
มานั่งแค่ไม่ใหญ่นี่ นี่นางลูกแค่ไม่ใหญ่นี่
เอาเอายังมากินดอกอา
โอ้ยมันคือนี้
เออ
มาทางร้านกันอยากมากคือกัน
คุณแม่หนูชิมก่อนนะคะ
โอ้ย
เป็นอะไรเนาะนะ
มันเป็นหอยค่ะอัน
อืมอย่าบอกได้มันเป็นอันเหลาอยู่ข้างในประจังฮะ
บอ
ลองชิมมึงดู
เอามามาคนสวนนี่สิให้คนสวนกินก่อนนี่มา
เป็นช็อกโกแลตค่ะ
อันนั้นคนชวนได้
มาส่วนไหมแม่
ผักเทียนผัด ผักเทียนใส่ฝุ่นใส่ยาพดน้ำ
ช็อกโกแลตข้างในค่ะ อืมช็อกโกแลตนิ่มๆ
กินในเวลาสิกินก่อนได้ค่ะจอเอา
พอได้เป็นหวัดกินบ่ได้โลดเนี่ย
มักตัวใด แซ่บบ่แซ่บบ่โนะ มันเป็นอะไรรสรสชาติข้างในเป็นอะไร
ช็อกโกแลตเต็มเลย ไม่ได้ช็อกโกแลต
บ่
เนี่ยกันเลือดดำๆ
อีแม่จังซี่มื้ออีแม่อีแม่มักอีแม่มักตัวใดแม่
จัก
อีแม่มักหอยหรือมักปู
ใหญ่มาคอยตี
อันนี้ อันนี้หอยสังไหมแม่
เออมีแต่หอยนะ
อันนี้หอยกับกี้
เออแล้วมีแต่ประเภทหอยเนาะ
เอื้อยเอาทำไมหอยกับกี้นี่เอื้อย
อันนี้หอยอีแม่อันยังหอยหอยขั้นบ่นี่นะ
เออ บ่หอย
อ๋อ
หอยหนกหอยอย่างนั้นแหละนี่
หอยกาบนก
อ่า เออ
เออ
ก็ได้
อันนี้หอยแครงเนาะ
นี่แหละมันก็มีตัวอย่างมันอีแม่
นี่
เออ
มีหอยแครง
นี่ได้หอยแครง
มันรู้มันคือหมักไอแท้เดี๋ยวนี้
เออ
เอาใหญ่
นั่นแหละจ้ะว่า
เลิกมาแล้วไอ
ตื่มวัดตื่มวัด
นั่นแหละจะอากาศเย็นละไอ้ใช่ปะ
แซ่บบ่เนาะ
นี่แม่แม่เลือกเอาหอยตัวนั้นแม่
นะนะเอาไข่น้ำนุ่งนะไป
มีหอยอย่าง
อันนี้อัน
ไข่นกกระทานะมาทำนะ
ไปไปเอาไข่นกกระทา หอยยังชิมก่อนแม่เฮ้ย
อันนั้นก็กินได้
อีเมเจ้าตัวไหนแม่
แม่ที่เอาหอยนี่
อีเมอีเมเจ้าตัวหอยตัวนี้อีเมออกมาได้
เอาน้ำนุ่ง
หอยยังแม่หอยยัง
อีเมเจ้าหอยนี่อีเมเอาออกมาได้
หอยหอยจิ๋วปือหอยอย่างไร
มาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆมา
มาเลือกเอาบักลามาชี้เอาเสียหอยใด
กัดเลยบ่เฮ้ยนะมาซิมดูเฮ้ย
อ่าเสียหอยหอยแข้งบ่
มาทำยาตัวใด
อันนี้หอยยังแม่นี่หอยยังนี่
เทิน
เอา
เอายังก็ได้
เอาบักดูแกบักดูหอยแข้งนี่เวลาแกให้แม่ดูนะ
แม่อันนี้หอยยังนี่
เอาเทนออกไป
หอยตัวนี้แกให้แม่
มาทำยาตัวใดมาทำยาตัวใดบอกมาเทนดู
เออ
ลอยมามึงด้วย
อุ้ยหอยยังคืองาม
อืมมาทำยาตัว
นี่
แท้
ใดบอกมาเทนดู
ให้แม่เพิ่น
หอยยังคืองามแท้
หอยเห็นนะหอย
เออ
หอยกุ้งอันนี้กุ้ง
อะไรคือก่อนเหี่ยวโลดอะไร
อันนี้มันคือกุ้งค่ะไม่ใช่หอย
ทางไหนก่อนด้วยจ้ะ อ่า
น้ำใจจะได้น้ำใจจะได้
ทางในมันเป็นอัน
ช็อกโกแลต
ครีม
น้ำใจ
อะไรลูก
บ่หรือ
มินนะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต
นี่อะไรหอยใดหอยนี้เอาบอลน้ำไปใหญ่นี่
น้ำตัวไหน
หนูคิดว่าหอยอันนี้คือกุ้งเด้อค่ะ
อืม
มาทางมินบ่
นี่กุ้ง
มีข้างนอกอะ
อืมไปนั่งน้ำเอื้อย
อาหารทะเลเนาะ
เออมาลูกมานะ
ร้อยนางนี่ดิร้อยปอเกิบนางนี่ลูก
โอ้ยเหยียบ
โอ้ย
โอ้ยอย่าพอย
เหยียบหอยซะแล้วน้องครับ
มันเต้นมันจะ
เอออยากได้ในมือ
เออจะได้นะว่า
ออกมาบัดนี้
นางตาเอื้อยนะนางนี่ดี
นางตั้งนี่นางลูกนี่ลูก
นางตักเอ้ย
หวาน
นางลูกนี่ลูก
เฮ็ดเอื้อยลูกเฮ็ดเอื้อย
อืม
ออกมาลูก
แกล้งใส่เอื้อยแล้วมันจังบ่อยากมาใกล้
อืมหมักมี่หมักมี่ครับบ่ลืมมันโหลดจ้ะ
หวานบ่
กินแล้วไม่อร่อยแซ่บอร่อย
ประจำรถอืม
อีแม่ลืมไปไปแม่เออ
อาหารทะเลพี่น้องเอ้ยแต่
หอยละลาย
ขนมเนาะแต่เป็นรูป
หุบ
อาหารทะเล
เออ
ก็หอย
ช็อกโกแลต
ปลาดาวก็มี
มองงับเลยแม่
อาหารทะเลช็อกโกแลต
เฮ้ยโน่นตัวจะได้เฮ้ย
เออ ปลาดาวก็มีเด้อ
คนสวนน่ะ
ไอ้โน่เอาปลาดาวไอ้โน่เอามามา
โอ้คนสวนปลาดาว
เอามาน้ำแล้วมันจังแซ่บ
มามามา บ่เอาแล้ว โอ้ยบ่เอาได้ลูก ตัว
เอามาทำตัวได้สิลูก
เออบักหลาบักหลาทาเอาอันนั้นมันให้อัน
เอามาทำตัวได้มาทำตัวไหน
ให้แม่ยายกินหมดก่อนจังเอา
จะเอาฟ้ากล่องให้
โอ้ยเจ็บคอเดี๋ยวไป
ปะไปเอาของหลาปะใช่
มาทำตัวได้ลูก
มันบอกกินดอกมันหน่อยจ้ะ
ปะไปเอาของหลาปะ ไปเอาของหลาปะ
เอามาทำเองกับกล่องหนึ่งบนนั้นน่ะ
ปะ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 
คอเล็กมา
แต่มามันกิน
โดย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 ปะปะ
เนี่ย
แล้วก็ลูกอ่ะ
เอาคน
จับจับ
เบิ่งเบิ่งพองไปไปไปเอาไปเอานี่
โอ้
เออของของหลาก็มีไป
เอาทำตะกล่องหนึ่งอ่ะลูก
นี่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 
เออ
นี่ไปเอา
อย่าไปเอาหายได้สิ
เออ
ยังมีกิน
อืมมาให้
อืมไอ มันไข่มันไออืม
มันบอกกินดอก
อ่านี่นี่แช่อยังมินี่
มันก็สิคายออกมาแหละ
ได้มึงในอีลมนะ
ชานม
อ่าร้อยปันกันคนละอันร้อย มา เอาสองพันสหาอันนี้ แล้วว่าแมน หาเอาตัวซีน่ะ
คืออะไร
เออนะในมือนะบอก
นี่ อืม
อืม
ชานมมันกินบ่ได้
ไอแม่เอาไปใส่เต้นอันนี้นะ โอ้อันละสามสิบบาทพอเด้อ
อืมอีแม่เหมาะอะไรได้แม่ใส่ด้วยแม่
เล่นเดียบ่
อยู่แล้วไปงานก็
เล่นเดียบ่
บ่แม่เอาขึ้นมาใส่
มาคริสต์มาส
เอาขึ้นมาไว้เชิงพี่แม่
ใส่ทั้งๆอืมแบบ
เออ
เออ
มันแล้ว
สะออนก็ผลมูลได้เด้
เอาอืมของมึง
อืมออฟเฟอร์มุนบ่ได้ คือดีแม่เอ้ย
ลอย
โอ้ยชานมเอ้ย
อืม
ไปมาไอแม่เต้น
อืมถ้าเป็นงานไปยังไงไปใจ
สุกแล้วแกงหน่อไม้กระตักมานะแม่
มาตั้งเอียมาตั้ง
ไปสิชีพนะแย่ไป ไปแล้วบอกนะ กินยาแล้วบอกในห้อยเนี่ย
กินไหมแม่
อืมแม่ก็กินก้อนเดียวแหละยันแม่ไออยู่
กินรสอีแม่ เอามาอีกก้อนหนึ่งแม่ให้มันหูกไปมาจาก ประเทศอะไรนะเยอรมันบ่ได้แม่เอ้ย
มันบ่ได้ไอ
บอก
เยอรมันเยอรมัน
ดอกแม่มันบ่ได้แม่นว่ามันสิพิษไอดอกแม่เอ้ยมันบ่ได้หวาน
บอก
ปะแตงก็มาแต่
พี่น้องมันบ่ได้หวานค่ะ
เฮาเสไปเป็นเดือนสองเดือนเสไว้นะ
มันหวานช็อกโกแลตแม่มันเป็นมันหวานแบบ
อ่า
ฝากเพื่อนอย่าด้ามันก็ฝากไว้จะเพื่อนจะคล้องนะเบิดแล้วนี่นะ
อ้าว
เออ
อย่าด้าฝากไว้เพื่อนลาวพุ่น งานเบิดก่อนแม่เอาตัวได้ไหมฮะสิแก้ให้
เดี๋ยวไปเลย
แม่เอา เอาตัวได้ไหมเออ
พี่น้องเอ้ยก็ต้อนรับแม่น้องเท็น
โดย
อีเมียจะเอาอันห้อยคัน
<coughs> สู่บ้านสีเขียวอีกครั้ง
โอ้ยอย่าไปโน้มโน้มอย่าไปเลย
นม ไอ้แม่เมียห้อยคัน
อย่าเลย
ยังห้อยข้าง
นมกับพ่อนมอึกกระถึกหนึ่งน่อง มาถ่าเบิ่งพี่น้องกันในกระสอบนั้นมันมีหยังแหน่
เราก็เห็ดไปเบิดนะ
เอาอีแม่
อย่าว่าเด้อนับตั้งแต่นมขึ้นไปนะ
อ่ะ
อืม
พากันก็ประมาณฮอดว่าอาซีปัน
สิบอันมันนั่งข้างกล้องสู้นั่นแหละโอ้
ก็หักไปยังว่าของผู้ใดหลายก็หักนำมัน
อีเอื้อยน่ะสี่อันผู้เดียวอีก
หาแต่เกาะนะ
นะได้รองเท้าหนูมาด้วยใช่ไหม
รองเท้าอีก
พี่น้องก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆสุผู้ทุกคนที่ติดตามพี่น้อง
ลาแล้วพี่น้อง อ่านแล้วก็ได้เป็นไรใช่ไหม
แล้วพอกันใหม่พี่นะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ลูกมือเดียว
ฮะ
ลูกมือเดียว
อืม
น้ำตานั่นอีก